นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ฮอนด้าซิตี้ เจเนอเรชั่น 4 ซิตี้รุ่นที่ 2 เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทย เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน ปีค.ศ. 2002 ถูกสร้างขึ้นโดยใช้โครงสร้างตัวถังด้านหน้าได้แก่ ห้องเครื่องยนต์ เสาหลังคาคู่หน้า ผนังกั้นห้องโดยสาร ร่วมกับ Honda Fit Jazz รุ่นแรก ทำให้รูปลักษณ์ภายนอกดูแปลกตา หากแยกมองไปเป็นจุดๆ จะดูสวยสะอาดล้ำอนาคต แต่ถ้ามองโดยรวมทั้งคัน จะพบความไม่ลงตัว ไม่สมสัดส่วน หน้ารถสั้นมูทู่ แต่บั้นท้ายนั้นยาวมาก เนื่องจากผลวิจัยตลาดทำให้ Honda เรียนรู้ว่า ลูกค้าอยากได้ความอเนกประสงค์จากรถเก๋งซีดาน ดังนั้นทำบั้นท้ายใหม่ให้สามารถพับได้เท่ากับแจ๊สและใส่สัมภาระได้เยอะไม่น้อยหน้ากัน น่าจะช่วยเติมเต็มความต้องการของผู้บริโภคได้ครบถ้วน โดยไม่จำเป็นต้องนำแจ๊สมาเสริมทัพในเมืองไทย การออกแบบที่เหมือนจะสวยงามแต่ไม่สมสัดส่วนนี้ทำให้ตัวถังดูผิดแผกไปจากเดิม โดยความยาว 4,310 มิลลิเมตร กว้าง 1,690 มิลลิเมตร สูง 1,485 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อที่ยาวดีแล้ว กลับถูกลดหดสั้นลงเหลือ 2,450 มิลลิเมตร ส่วนน้ำหนักรถเปล่าอยู่ระหว่าง 1,025 ถึง 1,080 กิโลกรัม จุดเด่นสำคัญของ City ซีดานรุ่นที่ 2 คือการปรับเปลี่ยนแพคเกจจิ้งของตัวรถใหม่ทั้งคัน ถึงแม้การใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับแจ๊สรุ่นแรก ทำให้จำเป็นต้องโยกย้ายถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาด 42 ลิตร มาตั้งไว้ใต้เบาะคู่หน้า ทว่านั่นกลับช่วยเพิ่มความอเนกประสงค์ให้กับพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระด้านท้าย ยิ่งในรุ่น S และรุ่น E เพิ่มเบาะหลังแบบอัลต้าซีทจากแจ๊ส 5 ประตูที่สามารถแบ่งฝั่งอัตราส่วน 60-40 แยกพับเก็บและกดลงไปที่พื้นรถได้ หรือจะยกเอาเบาะรองนั่งขึ้นแล้วล็อกได้ ยิ่งช่วยเพิ่มความสะดวกในการขนย้ายข้าวของสัมภาระที่มีขนาดและรูปทรงที่แตกต่างได้ดีมากขึ้น เกินกว่ารถเก๋งทั่วไปในพิกัดเดียวกัน ซิตี้รุ่นที่ 2 วางขุมกำลังเดียวกันกับแจ๊สทั้งในเมืองไทยและตลาดส่งออกบางแห่ง เป็นเครื่องยนต์ L15A2 เบนซิน 4 สูบ SOHC 8 วาล์ว 1,488 ซีซี หัวฉีด PGM-FI เวอร์ชัน iDSI แต่ให้กำลังแค่ 88 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 2,700 รอบต่อนาที ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะ หรือเกียร์อัตโนมัติ อัตราทดแปรผัน CVT แบบล็อกตำแหน่งผู้เร่ได้ 7 จังหวะ พร้อมแป้นเกียร์ ที่เรียกว่าสตรีมเมอร์เมจิ บนก้าวพวงมาลัยที่ฝั่งซ้ายและขวา เกียร์ลูกนี้ Honda นำมาติดตั้งให้กับลูกค้าในเมืองไทยเป็นครั้งแรก พวงมาลัยใช้ระบบ Power ผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า EPS น้ำหนักเบาแทนวงรัศมีวงเลี้ยว 4.9 เมตร ส่วนระบบกันสะเทือนหน้า เป็นแบบแมคเพอร์สันสตัด พร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam รูปทรง H ระบบเบรกเป็นแบบดิสหน้า หลังดัม2 วงจรไขว้ พร้อมวาล์วควบคุมแรงดัน PVC แต่ในรุ่น A S และ E ก็มีระบบป้องกันการล็อกล้อ ABS ซึ่งมาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้า SRS ติดตั้งควบคู่กันมาให้เลือกด้วย นั่นแปลว่าไม่ได้มีให้เลือกทุกรุ่น แต่ก็ยังมีในรุ่นธรรมดา ที่มาพร้อม ABS และ SRS ให้เลือกด้วย แต่ถึงกระนั้นจะทำเช่นไร ในเมื่อโจทย์ของ Honda ก็คือเมื่อผลวิจัยตลาดพบว่าลูกค้าที่อยากได้ความอเนกประสงค์จากรถยนต์ซีดานในชีวิตประจำวันมีเยอะขึ้น ทั้งในไทยและต่างประเทศ พวกเขาเลยทำ Civic ซีดานรุ่นที่ 2 ออกมาให้มี ห้องเก็บของขนาดใหญ่โต บนแถวหลัง พับได้อย่างอเนกประสงค์ ทำได้ในระดับที่ใกล้เคียงกับแจ๊ส ผลเลยออกมาทำให้เส้นสายภายนอก เมื่อมองแยกส่วนเป็นจุดๆไปแล้ว ดูสวยล้ำสมัย แต่พอจับรวมกันแล้วมันขัดแย้งอย่างไม่ลงตัวในหลายจุด โดยเฉพาะ ช่วงเสาหลังคาคู่ รูปทรงที่ดูเหมือนคางคกของมันนั่นแหละ คือหนึ่งในประเด็นสำคัญนอกเหนือจากเรื่องสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่ดูไม่แรงพอในสายตาลูกค้า ไปจนถึงการขับขี่ที่ค่อนข้างเบา ไม่มั่นใจนัก และเหมาะกับสุภาพสตรีเป็นหลัก ทั้งหมดเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเหตุผลที่ฉุดยอดขายของซิตี้จนทำให้ Toyota Soluna Vios คู่แข่งตัวสำคัญ ซึ่งเปิดตัวในงานมหกรรมรถยนต์ Motor Expo 2002 คล้อยหลัง Honda ไปเพียงไม่กี่สัปดาห์นั้น ค่อยๆทำให้ยอดขายขึ้นนำและทิ้งห่างจากซิตี้ไปตั้งแต่ช่วงเปิดตัวเป็นต้นมา ในที่สุด Honda จำเป็นจะต้องบุกตลาดในประเทศไทย เลยเปิดตัวรถคันใหม่ในวันที่ 23 พฤศจิกายน ปี 2003 หรืออีกหนึ่งปีถัดมา เพื่อต่อยอดขายจาก Vios กระนั้นแม้ว่าในระยะแรกแจ๊สจะได้รับความนิยมทำยอดขายได้ดี แต่พอนานวันเข้ายอดขายของแจ๊สกับซิตี้รวมกันยังสู้ Vios ไม่ได้เพียงรุ่นเดียว Honda จึงต้องแก้เกมโดยการกระตุ้นตลาดเป็นระยะระยะ โดยการเพิ่มรุ่นย่อยคือ Honda City Sport Version ออกสู่ตลาดในงาน Motor Expo ในปี 2003 เพิ่มชุดแต่งทั้งสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สปอยเลอร์หลัง ปลอกท่อไอเสีย รุ่น S สวมล้ออัลลอย 14 นิ้ว ส่วนรุ่น E มาพร้อมล้ออัลลอย 15 นิ้ว จากนั้นแก้เกมระลอก 2 ของ Honda ก็ตามมาติดๆในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2004 Honda City VTEC ออกสู่ตลาดพร้อมกับการนำเครื่องยนต์ L15A เบนซิน 4 สูบ SOHC 16 วาล์ว 1,495 ซีซี ใช้หัวฉีดในระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ PGM-FI มาพร้อมระบบแปรผัน VTEC 110 แรงม้าที่ 5,800 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดที่ 4,800 รอบต่อนาที ออกมาสู้ โดยเน้นทำตลาดเฉพาะรุ่น E V ให้เป็นรุ่นท็อป ขายควบคู่กันกับเครื่องยนต์ iDSI รุ่นเดิม